บรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะเนาะบ้านสวน อากาศร้อนแต่ว่าเป็นอากาศดีนะจ้ะเด้อ เสียงจากธรรมชาติค่ะ ไก่ขัน โอ้ย ลมเย็นๆมีแฮงมีแฮงค่ะ แดดวอนๆนะคะเนาะแดดร้อน แดดร้อนเด้อค่ะทางนี้ ลมเย็นอยากฮอดหลับเนาะค่ะเนาะ อากาศ อากาศอบอ้าว อากาศร้อนๆ ลมเย็นๆก็นั่งก็ฮอดหลับเลยค่ะ